มา
มาอันนี้ใช่ไหม
เชิญค่ะใช่ค่ะเป็นที่นอนของพี่ก๊อฟในคืนนี้
นี่ห้องน้อง
สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ยให้พี่นอนพี่ก็นอนนะเนี่ย
โอ้ย
เออ พี่
เออ
มีสองเตียงเลยอะพี่เลือกสิเตียงไหน
แฟง
โอ้
memory foam นะ memory foam นะ
คือเขาอยู่กันสองคนเลย
ใช่อยู่กันสองคนหรือว่าพี่ก๊อฟอยากจะไปอยู่ด้วยอีกคนนึงก็ไม่ว่า
เดี๋ยวพี่แอบเข้าทางนี้ดีกว่า ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นประตูที่ออกไปสู่สวนเขา
โอ้
เขาเปิดได้เองไหม
ใช่เขาเปิดได้เอง
มีกล้องวงจรปิดด้วย
ไหนอยู่ไหนโอ้
อ๋อ
นี
นี่
นี่
่มีแอร์คือแบบว่านอนอย่างสบายอะ
ใช่
สบายกว่าเราเยอะ
ม่านเป็นม่านอัตโนมัตินะ
มีเวลาไหมว่าเขาต้องเข้ามานอนกี่โมงอยู่กี่โมงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ปล่อยตามธรรมชาติ
แฟรงก์กับกะเพราอะค่ะจะนอนกับพวกเจี๊ยบกับน้องเดียที่โดดบนห้องนอนเจี๊ยบเลยทุกคืน
อ้าว
จะนอนด้วยกันทุกคืนแต่ว่าถ้าเกิดหลังจากที่
อืม
ถ้าจ๋าไม่อยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
นายจ๋าก็จะมาอยู่ที่ห้องนี้แทนเพื่อที่เป็นสัดเป็นส่วนเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาเรายังไม่มีบ้านส่วนตัวเนาะเราไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เวลาเราไม่อยู่บ้านก็ต้องขังน้องเขาไว้ในห้องนอนเรา
อืม
อื
แอร์ก็เปลืองเพราะว่ามัน
ม
อืม
ห้องใหญ่แล้วก็บางทีเขาก็ไปอยู่มันเลอะเทอะอะแต่ถ้าเรามีพื้นที่ให้เขาอย่างเงี้ยเวลาเขาจะปวดอึปวดฉี่เขาก็ออกไปเองได้ด้วยก็เลย
อืม เออ
เออ
เป็นสัดเป็นส่วนกว่า
เอาง่ายๆแหละเวลาอยู่นอกสายตาก็ให้มาอยู่ในนี้
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ให้ไปอยู่ด้วยกัน
ใช่ก็จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ว่าเจ๊ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงหมาพันธุ์เนาะไม่ใช่พันธุ์250เป็นหมาพันธุ์ที่มา
ค่ะ
พันธุ์แท้ๆทั้ง
จากต่างประเทศ
อ่
หลายอืม
อะไรอย่างเงี้ย
า
ก็คือเขาไม่ได้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศบ้านเราเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
ค่ะ
นี่เน้นย้ำนะคะว่าถ้าเกิดคุณเลี้ยงเนี่ยคุณลองคิดว่าตัวคุณน่ะใส่เสื้อเฟอร์อยู่ในอากาศแบบนี้มันไม่ไหว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าศักยภาพเราไม่พอเราก็ควรจะเลี้ยงพันธุ์ที่เขาเหมาะกับสภาพภูมิอากาศบ้านเราเพราะอย่างเงี้ยจะต้องเปิดแอร์ให้เขาอยู่ตลอด
อืม
โอ
เวลานะถึงแม้
้
ใช่
เขาจะขนแค่นี้นะแต่เขาขน2ชั้นแล้วยิ่งหมาพวกพันธุ์ใหญ่ๆที่มาจาก阿拉สก้าอะไรเงี้ยจะ
ค่ะ อืม
แนะนำเลยถ้าเกิดคุณจะเลี้ยงขอเลี้ยงให้เขาดีๆดีกว่า
นี่คือของเล่นของหมาหมดเลย
ของเล่นของหมาก็คือเพื่อนๆซื้อให้หลายคนซื้อให้มาตลอดอะไรแบบนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแป๊บนะเนี่ยมองจะเอาไปให้หมาตัวเองครับพี่
ไม่ใช่หมาเหมือนอะไรเออคุ้น ไม่ใช่เหมือนเคยซื้อให้หมามาก่อนไอ้พวกทีมงานเนี่ยนะ แล้วรายการตอนเช้าวันอาทิตย์ด้วย มันหัวไวกันอ่ะ
เราเลือกยังไงว่าแบบอันเนี้ยหมาเราจะชอบอ่ะ
อ๋อไอพวกแฟรงก์กะเพรามันชอบอันที่มีเสียง
อ๋อ
โอ
อย่างนี้แล้วเราก็คือพอมีเสียงอย่างเงี้ยแล้วมันจะชอบควักหัวใจอ่ะมันจะรู้สึกว่าเนี้ยเป็นหัวใจของไอของเล่นมันจะควักออกมาจนยุ่ยอ่ะ
้ โอ้ โอ
เออ
คือทุกชิ้นจะต้องโดนควักหัวใจออกมาหมด
้
คือเขาจะพยายามทำลายเสียงนั้นให้ได้
อืม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไป challenge กันดีกว่านะ
ค่ะ
อืม
ครับดูซิว่าสุนัขของคุณเจี๊ยบเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งขนาดไหนครับ
อืมไปเลยค่ะ มา
หมอเจี๊ยบบอกกับเราเอาไว้นะครับว่าแฟรงค์เนี่ยเชื่อฟังคำสั่งมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าพิสูจน์ดูนะฮะเป็น challenge
ได้ค่ะ โอ้โห
นะครับเดี๋ยวแบบให้หมอเจี๊ยบเนี่ยไปเรียกแฟรงค์
ได้ค่ะ
แล้วพี่ก๊อฟก็ต้องไปเรียกแฟรงค์เหมือนกัน
ผมไม่เรียก
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ผมจะใช้กระแสจิต
โอ้โห
อุ้ย คุณเป็นใครเนี่ย
Dog Whisperer
แต่ผมจะกำขนมเอาไว้
โอ้โห
<laughs> อย่าโกงสิ
ผมจะปล่อยกลิ่นมาเป็นระยะระยะ
อ๋ออย่าเพิ่งให้กิน
ดูซิว่าแฟรงค์
อมขนมไว้ในปากเนี่ย น่าจะดีกว่า
มา
เดี๋ยวเราให้แฟรงค์รออยู่ตรงนู้นนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหนูเล็กคอยให้สัญญาณ
ได้ แล้วพี่จะอยู่ฝั่งไหน
พี่อยู่
อยู่บนโต๊ะไหม
<laughs> แฟรงค์สามารถกระโดดได้นะ
แพ้ตั้งแต่เริ่ม
หมอเจี๊ยบอยู่ฝั่งนี้แล้วกันแล้วพี่ก็มาอยู่ฝั่งนั้น
พี่
อาจจะอยู่ฝั่งนี้โอเค
ได้
ถ้าหากว่าแฟรงค์เนี่ยไปหาใครนะคะคนนั้นชนะแล้วคนแพ้นะคะเราก็มีแบบว่ากิจกรรมที่จะลงโทษก็คือต้องโดดบ่อนี้กล้าไหมคะ
เราจะได้อะไรจากการโดดบ่อ
เอางี้พี่ถามหนูเล็กแล้วกัน
ว่า
กล้าไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
แฟงมาแฟงมาแฟง แฟงแฟงแฟง
แฟง
แฟงแฟงแฟง
แฟง
แฟงแฟง
แฟง
แฟงแฟงแฟง
แฟงแฟง โอ้ยแฟงแฟง ชนะแล้วพี่อ้วนชนะแล้ว
เอ้ย
คุณโกงอ่ะ
โกงยังไงคะ
คุณเอาไก่ไปเขาทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วคุณถืออะไรอยู่
ไก่
นั่นไงนั่นไงแล้วคุณไม่โกหกหรอคะ
มันก็ต้องเท่าเทียม
หลายครั้งแล้วนะคะคุณเนี่ย
ไม่เป็นไร challenge แรกผมแพ้ คุณเคยสายเขาแบบคอยไหม
เคยอะคอย
เหรอ
คอยสิ
ดีมากดีมากดีมาก
นี่ไงไม่ขยับตัวเลยเห็นไหม
เวลาหมอเจี๊ยบสั่งเขาเนี่ยเขาคอยได้นานแค่ไหน
ก็คอยได้จนกว่าเราจะบอกว่าให้ไม่คอยนะแต่เขาก็จะยึกบางทีมันแบบห้ามใจไม่ไหวอย่างเงี้ยถ้าของมันยั่วมาก
เอาเหรอว้าว สมมุติเอาอาหารวางไว้
โหนี่ของยากแต่ก็พอได้อยู่นะ
ก็พอจะแบบคอยไม่กินได้
พอจะคอยไม่กินได้
เราจะให้เวลาเขานะพี่ก๊อฟเนาะ
ให้เวลาเราให้เวลา2 ชั่วโมง
คอยไม่ได้
เอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเอาอาหารมาวาง1 จานนะเสร็จแล้วเนี่ยให้หมอเจี๊ยบบอกว่าคอย เราจะดูว่าเขาจะแบบเดินเข้าไปกินไหม
ค่ะให้เวลา1 นาที
อ่ะโอเค
ตอนนี้นะครับหมอเจี๊ยบพร้อมแล้วแต่ผมคิดขึ้นมาได้ว่า
ว่าอะไรคะ
เอาอีกแล้วคนนี้
เป็นการกู้หน้านะครับ
กู้หน้าอะไรอ่ะ
แล้วก็เป็นการให้เห็นว่าศักยภาพนะครับ
เดี๋ยวคุยกับใครอ่ะคุยกับใครอ่ะ
โทษนะคะ พูดกับใครอ่ะ
อ้าวเห็นวันนี้ทีมงานบอกมีกล้องมีโดรนมีอะไร
คุยกับใครอ่ะ นก
ผมก็
ไม่ใช่โดนนกบิน
นก
เอาเหรอเอาไม่รู้
เห็นนกเป็นโดรนเอ๊ะ
เพื่อ เป็นการโชว์ศักยภาพด้วย
เออ
แข่งกันดีกว่า
มาพี่ก๊อฟจะแข่งคอยกับแฟรงค์
อ่ะดูว่าข้อเข่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูว่าระหว่างแฟรงค์กับลิชชี่ ใครจะอดทนรอในการกินอาหารได้นานกว่ากัน
โอเค โอเค
ค่ะ
ได้
เดี๋ยวเอาลิชชี่เข้าประกวด
แต่ว่าเริ่มจากหมอเจี๊ยบก่อนนะ สั่งให้เขาคอยให้ได้นานที่สุดนะ
ได้เลย
เราต้องชนะพี่ก๊อฟนะ
โอเคอุ๊ยแน่นอน
มา
เดี๋ยวก่อนพวกคุณแบ่งข้างกันแล้วเหรอ
เราต้องชนะพี่ก๊อฟนะ
โอเคอุ๊ยแน่นอน ตั้งคอยปังปัง
เฮ้ยเฮ้ยอวดก่อนด้วยว่าเฮ้ย
กิ้ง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 
เฮ้ย
ให้หนึ่งชิ้นเป็นการกระตุ้นก่อน
นี่เป็นการบัฟกันนี่หว่าผมนับถอยหลังนะเต็มตัวนะครับ99
นานไป
9
นานไป
เดี๋ยวนะ
5พอ5
5พอ5 4 3 2เริ่มครับจับเวลา
คอย
ตอนนี้ผ่านไปเวลากี่นาทีกี่วินาทีแล้วคะ
ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีครับ
เฮ้ย
1 นาทีในเมื่อ1 นาทีทำได้เราจะขยายเวลาเป็น
ไม่ สงสารมันอะกินได้พี่แฟงกินอะกินได้เลย
กี่นาทีคะ
ดีมาก
รวมทั้งหมดก็1 นาที 20 วิ
มา
เอาละฮะตอนนี้นะครับถึงคิวลิชชี่แล้ว
จะรอ
นะครับ
24 ชั่วโมงใช่ไหม
ผมบอกเลยว่าลิชชี่เนี่ยคือเชื่อคำสั่งมากแค่ผมยืนอยู่ตรงไหนเขาก็เดินมาหาแล้ว
ใช่ไหมคะ
คุณเห็นเอาไปไหนวะ ลิชชี่
อวดหน่อยว่าลิชชี่ทำอะไรได้บ้าง
ลิชชี่เนี่ยเหรอ
อวดหมอเจี๊ยบหน่อย
ดูลิชชี่ นี่ ง่วงป่ะง่วงไหม ก่อน ง่วงอะไรดินอน
เฮ้ยคุณมีความสามารถ
โอเคมา
แค่นี้เหรอ
พอแล้ว
สั่งไปซื้อของก่อน
แค่นี้เหรอ
พอแล้ว
ได้แต่นอน
พอได้แค่นี้ มาลิชชี่มาลิชชี่มาลิชชี่มา
เอาละค่ะเราจะดูว่าลิชชี่เนี่ยจะคอยได้นานกี่นาทีนะคะ
คอยนะ
5 4 3 2
คอย
จับแล้ว
ลิชชี่มันมองเห็นว่าขนมนี้นะ
เหมือนตากำลังลอยๆอย่างนี้
รู้หรือเปล่าว่าพ่อใส่ขนมลงไปลิชชี่ขนมอยู่นี่นี่
ใช่เนี่ยขนมนะ
ขนมนะ
ไม่เห็นหยิบให้เขาดูค่ะหมอเจี๊ยบ
ลิชชี่ได้เห็นขนมหรือเปล่า ลิชชี่ขนมอยู่นี่ลูก
พ่อใส่แล้วนะ
ลิชชี่
อ้าวอันนี้หล่นนี่นะอันนี้หล่น
ลิชชี่ขนมหล่น
คอย
ลิชชี่ขนมหล่น
คอย
ลิชชี่
คอย
ทำไม
คอยคอยคอย คอย คอยโอเค
หยุดเลย
เฮ้ยหมาเขาเชื่อฟังเขา
1 นาที 53 วินาทีค่ะ
ถือว่าเก่งมากนะจริงๆยกให้ลิชชี่เกมนี้ชนะแล้วกัน
พวกคุณเป็นคนบาป challenge ต่อไปนี่นะฮะคือไม่ได้เป็นการแข่งแต่ว่าทีมงานสืบมาว่าน้องแฟรงค์เนี่ยสามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้
จ
จริงป่ะ
จริง
คือเล่นจริงจังเลยเหรอ
ขับรถก็ได้เข้าเกียร์กระปุก
คุณผู้ชมครับผมขอเปลี่ยนแขกรับเชิญเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้วจริงๆอ้าวไปดูแฟรงค์เล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่า
ไป
เร็วเร็วเร็ว ไม่เราเล่นไป
อุ้ยแฟรงค์อยากขี้อวดเกินดิวะ เริ่มไม่น่ารักแล้วอ่ะ
โอ๊ย